ณใจกลางเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงรายมีหญิงสาวชื่อนภัสสรอายุ 37 ปี ผู้เป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่กลางธรรมชาติที่งดงามเหมือนสวนสวรรค์ที่ซ่อนเร้นไปด้วยป่าเขาและแม่น้ำโขงไหลผ่านเธอแต่งงานกับสมชายชายหนุ่มวัย 40 ปีที่ทำงานเป็นคนขับรถบรรทุกข้ามจังหวัดเขามักจะออกเดินทางไกลเป็นสัปดาห์โดยไม่มีลูกติดบ้านบ้านของพวกเขาใหญ่โตแต่ความเงียบเหงาและความว่างเปล่ากลับทำให้นภัสสรรู้สึกเหมือนถูกขังไว้ในกรงทองสมชายเป็นสามีที่ดีใจดีและเชื่อใจในภัสสรอย่างหมดหัวใจแต่ความไว้วางใจนั้นกับคืนยาวๆที่ว่างเปล่ากลายเป็น ประตูเปิดสู่เกมอันตรายที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเล่นเรื่องราวเริ่มต้นเมื่ออรไทยพี่สาวของนภัสสรโทรมาขอร้องให้เธอรับธันวาหลานชายวัย 23 ปีมาพักที่บ้านเชียงแสนเป็นเวลา1 เดือนเพื่อเตรียมตัวสอบเข้ารับราชการทหารธันวาเป็นหนุ่มร่างสูงใหญ่มีไหล่กว้างผิวสีน้ำผึ้งตากลมโตเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นสวมเสื้อยืดสีเทาที่แนบเนื้อเผยให้เห็นกล้ามเนื้อที่ขึงตึงจากการฝึกหนักและกางเกงยีนขาดที่โอบรับขาเรียวยาวอย่างพอดีวันหนึ่งตอนเย็นที่แสงทองของตะวันลับขอบฟ้านภัสสรเปิดประตูบ้านต้อนรับธันวาเขาทักทายด้วยเสียงทุ้มต่อ ร่ำแต่มีกลิ่นอายอายว่าสวัสดีค่ะป้านภัสสรกอดหลานชายไว้แน่นแอบปล่อยมือไหลขึ้นลงช้าๆรู้สึกถึงความแข็งแรงใต้ผ้าธันวาโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยหล่อจนป้าเห็นใจผู้หญิงแถวนี้เลยนะเธอกล่าวพร้อมรอยยิ้มเขากลับหน้าแดงเล็กน้อยแล้วตอบขำๆป้าครับผมไม่มีเวลาคิดเรื่องผู้หญิงหรอกครับมัวแต่เตรียมสอบกับฝึกหนักนี่แหละความจริงจังและความไร้เดียงสาของธันวาทำให้นภัสสรหัวเราะ แต่ในใจกลับรู้สึกแปลกๆเหมือนมีไฟร้อนที่ไม่อาจอธิบายได้เผาไม่ขึ้นมาความอยากรู้อยากเห็นและแรงปรารถนาเริ่มก่อตัวเหมือนน้ำผึ้งที่หยดติดลิ้นอย่างน่าหลงไหลช่วงแรกผ่านไปอย่างสงบสมชายยังอยู่บ้านและบรรยากาศดูเหมือนจะปกติธันวาและสมชายเข้ากันได้ดีสมชายมักตบไหล่หลานชายแล้วพูดว่ามึงเหมือนกูตอนวัยรุ่นเลยนะขยันมากนภัสสรยิ้มแต่สายตากลับจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของธันวาไม่ว่าจะเป็นการยกน้ำหนักในสวนทุกเช้าเหงื่อไหลคลายย้อยหรือเวลานั่งอ่านหนังสือที่โต๊ะกินข้าวมือใหญ่พลิกหน้ากระดาษอย่างตั้งใจจู่ๆสมชายได้รับงานเร่งด่วนและต้อง ออกเดินทางอีกครั้งก่อนจากเขาจูบลาคนรักแล้วบอกว่าเดี๋ยวกลับมาดูแลตัวเองกับธันวาดีๆนะประตูบ้านปิดลงอย่างเงียบเหงาทิ้งให้นภัสสรและธันวาอยู่ด้วยกันในความเงียบสงัดของบ้านหลังใหญ่นภัสสรพยายามบอกตัวเองว่าไม่ควรคิดมากทุกอย่างเป็นแค่จินตนาการแต่เมื่อคืนหนึ่งที่แสงไฟในห้องครัวส่องลงบนร่างธันวาเธอรู้ทันทีว่าเรื่องนี้จะไม่ง่ายเหมือนที่คิดคืนถัดมาเธอเลือกสวมชุดผ้าฝ้ายสีขาวบางที่โอบรับรูปร่างโค้งเว้าของเธออย่างพอดีเดินเข้าไปในครัวที่ธันวานั่งอ่านหนังสือเล่มใหญ่เธอแกล้งทำเป็นยุ่งกับการเตรียมอาหารและ ว่าถามเสียงหวานธันวาช่วยป้าหน่อยได้ไหม เขายกสายตามองด้วยความลังเลจากเท้าเปล่าบนพื้นไม้จนถึงชุดที่เคลื่อนไหวตามก้าวเดินได้เลยค่ะป้าเขาลุกขึ้นยืนและเดินเข้ามาเธอหยิบผ้าขาวให้เขาเช็ดจานขณะที่เธอซักล้างอยู่ใกล้ๆไหล่เขาเกือบชนไหล่เธอกลิ่นเหงื่อผสมกลิ่นน้ำหอมชายทำให้หัวใจในภัสสรเต้นแรงเธอจงใจทำช้อนหล่นลงพื้นเสียงโลหะก้องกังวานเธอค่อยๆก้มลงเก็บ ชุดสั้นของเธอเลื่อนขึ้นเผยให้เห็นส่วนเว้าของต้นขาภายใต้ผ้าบางธันวาหันหน้าหนีอย่างรวดเร็วกำผ้าขาวแน่นจนข้อมือขาวซีดป้าสบายดีไหม เธอถามด้วยแววตาเจ้าเล่ห์เขาตอบเสียงสั่นสบายดีครับป้าเธอยิ้มในใจรู้ว่าตัวเองจุดไฟขึ้นแล้ววันหนึ่งในบ่ายร้อนนภัสสรสวมเสื้อกล้ามสีแดงเข้มผ้านุ่มที่รัดรูปอกกับกางเกงขาสั้นเผยให้เห็นเรียวขาสีขาวเธอออกไปที่สวนหลังบ้านซึ่งธันวากำลังฝึกยกน้ำหนักแซงรดน้ำต้นไม้น้ำจากสายยางกระเซ็นเปียกเสื้อกล้ามเผยลูกไม้บราข้างในร้อนมากใช่ไหมธันวาเธอกล่าวขณะมองเขาเขาหยุดยกน้ำหนักมือ สั่นตอนลดน้ำหนักลงและสายตาไม่ละจากเธอใช่ร้อนมากเขาตอบเสียงแหบเธอยิ้มแล้วหันหลังรู้ตัวดีว่าเขายังคงมองตามคืนนั้นเธอทำมากกว่านั้นหลังอาบน้ำแล้วปล่อยให้ประตูห้องน้ำเปิดแง้มเธอยืนอยู่หน้ากระจกเป่าผมตัวเปล่าในผ้าขนหนูสั้นธันวาช่วยเอาเสื้อยืดที่วางไว้ในห้องนอนให้หน่อยเธอเรียกเสียงหวานเขาเดินเข้ามาพร้อมเสื้อยืดในมือสายตาเขาลากผ่านรูปร่างของเธอจากเท้าชื้นไปถึงสัดส่วนที่ผ้าขนหนูเผยให้เห็นขอบคุณครับเธอกระซิบสัมผัสมือเขาเบาๆรู้สึกถึงความร้อนในผิวของเขาธันวาเขินจนพูดไม่ออกแล้วรีบออกจากห้องไปใน คืนที่สมชายยังไม่กลับบ้านนภัสสรได้ยินธันวาคุยโทรศัพท์ในห้องอย่างมีอารมณ์เธอแอบฟังที่ประตูไม้ไม่เล่นนะครับเธอสวยมากผมทนไม่ไหวแล้วทุกครั้งที่อยู่ใกล้ผมรู้สึกเหมือนจะบ้าแต่ก็รู้ว่ามันผิดนะมันคือป้าหัวใจเธอพองโตเขาก็รู้สึกเหมือนกันไม่ใช่แค่เธอที่เล่นเกมนี้นภัสสรกลับไปนอนฝันถึงภาพธันวาไหล่กว้างดวงตาเร่าร้อนเสียงสั่นเครือและรู้ว่าเธอไม่อยากหยุด ในค่ำคืนวันเสาร์ที่อากาศเย็นสบายหลังฝนตกพรำๆที่บ้านนภัสสรจัดงานบาร์บีคิวเล็กๆในสวนหลังบ้านสมชายยืนอยู่ข้างเตาย่างเนื้อหัวเราะกับธันวาที่กำลังพูดคุยเรื่องเทคนิคการปิ้งย่างขณะที่นภัสสรอยู่ในครัวกำลังเตรียมสลัดด้วยชุดเดรสสั้นสีเขียวมรกตผ้าไหมเนื้อบางที่แนบเนื้อเผยให้เห็นสัดส่วนอย่างชัดเจน เธอผูกผ้ากันเปื้อนที่เอวให้ดูธรรมชาติแต่ก็แฝงไปด้วยเสน่ห์ขณะที่เธอกำลังหั่นแตงกวาก็รู้สึกถึงร่างสูงที่ยืนอยู่ใกล้หลังเธอหันไปคิดว่าสมชายแต่กลับพบว่าธันวายืนอยู่ใกล้มากจนแทบจะสัมผัสลมหายใจอุ่นๆที่ซอกคอ เธอสะดุ้งเล็กน้อยแต่ไม่ถอยหนีป้าต้องการความช่วยเหลือไหมครับธันวาถามด้วยเสียงต่ำและช้า ขณะที่มือของเขาแตะเอวเธอเพื่อหยิบมีดบนเคาน์เตอร์นภัสไหเต้นแรงราวกับแมลงปอที่ถูกดวงจันทร์สะกดถ้าสมชายเห็นเราสองคนใกล้กันแบบนี้คงหัวใจวายแน่เธอคิดในใจธันวายิ้มเจ้าเล่ห์เขากำลังยุ่งกับเนื้อไม่ทันสังเกตหรอกครับเขาโน้มตัวเข้าใกล้จนริมฝีปากเกือบแตะกับหูของเธอป้าสวยมากรู้ไหมครับก่อนที่นภัสสรจะตอบเสียงสมชายดังมาจากสวนนภัสสรเนื้อสุกแล้วเอาจานมาเสิร์ฟหน่อยธันวาถอยออกไปทิ้งให้เธอยืนหายใจแรงและแก้มแดงระเอ เรื่อคืนวันนั้นเมื่อสมชายหลับไปด้วยเมาอ่อนๆนภัสสรลอบขึ้นจากเตียงห่มชุดคลุมผ้าสตินบางเบาเดินไปยังห้องของธันวาเขานอนตาค้างอยู่บนเตียงนอนไม่หลับเหรอครับป้า เธอถามพร้อมนั่งลงข้างๆวางมือบนนอกเขาผ่านเสื้อบางๆธันวาสบตาเต็มไปด้วยความปรารถนาป้านภัสสรนี่มันผิดนะครับเขากระซิบแต่ในมือกลับรวบมือเธอเข้าหาตัวริมฝีปากของทั้งสองสัมผัสกันอย่างเร่าร้อนราวกับไฟป่าที่ลุกโชนกลางคืน มือของธันวายึดเอวเธอแน่นร่างกายของทั้งคู่เคลื่อนไหวประสานกันบนเตียงเล็กที่ส่งเสียงครางอย่างไม่อายหลังจากคืนเร่าร้อนนั้นนภัสสรค่อยๆกลับไปยังเตียงข้างสมชายด้วยหัวใจที่เต้นแรงและความรู้สึกผิดที่เกาะกินเธอรู้ดีว่าสิ่งที่ทำไปคือเส้นทางอันตรายที่ไม่มีวันหวนกลับเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเสียงรถบรรทุกของสมชายจางหายไปบนถนนดินธันวานั่งอยู่บนเตียงในชุดกางเกงในตัวเดียวร่างกายแข็งแรงเปล่งประกายใต้แสงแดดยามเช้าป้าต้องการอะไรจากผมหรือครับเสียงทุ้มถามอย่างเย้าวนภัสสรก้าวเข้ามาสวมชุดคลุมผ้าซาตินสีดำสั้นที่ ไหลลื่นลงมาบนไหล่เธอนั่งบนตักเขาอย่างมั่นใจฉันอยากให้เธอทิ้งรอยไว้ในบ้านหลังนี้ทิ้งรอยในใจฉันมือเธอลูบไล้จากอกลงมาถึงท้องของธันวาเขาไม่พูดอะไรแค่ดึงเธอลงไปจูบด้วยความเร่าร้อนที่เต็มไปด้วยพลังแห่งวัยหนุ่มสาวเตียงที่เคยเงียบสงบครางระงมไปด้วยเสียงแห่งความหลงไหลคืนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่จูบริมฝีปากของธันวาลงจากคอไปยังหน้าอกทิ้งรอยแดงบนผิวเนียนของนภัสสรใบหูร้อนเผาและลมหายใจสั้นกระชั้นผสมกลิ่นเหงื่อและกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆในคืนที่เปียกปอนจากฝนที่ตกหนักธันวากลับมาจากยิมด้วยเสื้อเปียกติดตัวน้ำฝนหยอ ดันลงพื้นบ้านนภัสสรนั่งอยู่ในห้องรับแขกมองออกไปนอกหน้าต่างป้านภัสสรธันวาเรียกด้วยเสียงแหบพร่าเขาเดินเข้ามาและดันเธอเข้ากำแพงหน้าต่างฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องกลบเสียงหอบหายใจเขาถอดเสื้อเปียกทิ้งลงพื้นอย่างไม่สนใจความเปียกชื้นก่อนจะอุ้มนภัสราไปนอนบนโซฟาคราวนี้ไม่มีความลังเลในสายตา มือใหญ่ยกเธอขึ้นและวางลงบนหมอนอย่างอ่อนโยนแต่หนักแน่นร่างของทั้งสองเคลื่อนไหวตามจังหวะของพายุไฟรักที่ไม่อาจต้านทานทุกลมหายใจร้อนแรงเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจหลังจากคืนแห่งความเร่าร้อนธันวาหายใจแรงข้างกายเธอแม้จะยิ้มแต่ในใจนภัสสรกลับรู้สึกว่างเปล่าความสุขที่ได้สัมผัสกลับถูกความผิดบาปบดบังวันที่ธันวาจะจากไปมาถึงเขาขึ้นรถบัสที่หน้าบ้านด้วยเสื้อยืดสีเทาที่เขาใส่มาวันแรกดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนป้านภัสสรถ้าผมสอบผ่านและได้ทำงานที่นี่ผมจะกลับมาไหมครับเขาถามขณะกอดเป้าหะ นักแน่นนภัสยิ้มอย่างหวานชื่นประตูบ้านนี้จะเปิดเสมอสำหรับเธอแต่ครั้งหน้าต้องระวังให้มากกว่านี้นะธันวาพยักหน้ารถบัสเคลื่อนตัวออกไปทิ้งให้เธออยู่กับความรู้สึกผสมปนเปทั้งสุขและผิดเมื่อเธอกลับเข้าบ้านมือถือสว่างขึ้นด้วยข้อความจากสมชายคืนนี้กลับแล้วคิดถึงเธอมากนภัสมองไปรอบห้องโต๊ะโซฟาเตียงทุกมุมเต็มไปด้วยรอยของธันวาเธอสงสัยว่าสมชายจะสงสัยไหมแต่สุดท้ายเธอก็ปิดมือถือหันหลังเดินเข้าห้องน้ำปล่อยให้น้ำอุ่นชะล้างความผิดบาปที่ตกค้างในใจแต่ในความมืดของห้องน้ำเสียงโทรศัพท์เครื่องหนึ่งดังขึ้น หนอย่างเงียบๆข้อความที่ไม่คาดคิดก่อตัวขึ้นบนจอเราไม่ได้จบแค่นี้นะ สายลมหนาวพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ในยามเช้าที่หมอกจางๆปกคลุมเมืองเชียงแสนนภัสสรลุกขึ้นจากเตียงด้วยความรู้สึกหนักอึ้งในอกความคิดของคืนก่อนยังวงเวียนไม่จางเธอใส่ชุดนอนผ้าซาตินสีม่วงเข้มที่ปล่อยชายเสื้อไหลลงเล็กน้อยเผยให้เห็นผิวเนียนนุ่มระเรื่อราวกับกลีบดอกกล้วยไหมยามเดินไปที่ห้องครัวรองเท้าส้นเตี้ยสีดำทำให้ทุกก้าวของเธอดูนุ่มนวลและเซ็กซี่ในแบบที่ไม่อาจปฏิเสธได้เสียงโทรศัพท์มือถือที่ยังสั่นอยู่บนโต๊ะครัวทำให้เธอสะดุ้ง เธอหยิบขึ้นมาอ่านข้อความที่ปรากฏขึ้นเราไม่ได้จบแค่นี้นะไม่มีชื่อผู้ส่งไม่มีเบอร์ โทรกลับเพียงข้อความลึกลับที่ทำให้นภัสสรรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องอยู่ขณะนั้นเองเสียงเปิดประตูหลังบ้านดังขึ้นเธอหันไปเห็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่สวมเสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำกางเกงยีนขาดขาดเดินเข้ามาด้วยท่าทางมั่นใจทว่าดวงตากลับแฝงความลึกลับและเจตนาบางอย่างที่ทำให้นภัสสรรู้สึกหนาววูบธันวา เธอถามด้วยเสียงสั่นเล็กน้อยแต่ชายหนุ่มกลับยิ้มเย็นๆไม่ใช่ผมหรอกผมชื่อพากินเขาก้าวเข้ามาใกล้กว่าที่ควรจะเป็นผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้วและผมไม่ได้มาเพื่อเล่นๆนภัสสรรู้สึกถึงลมหายใจร้อนระอุที่กระทบซอกคอของเอ ทอมือของภากินแต่เบาๆที่ไหล่เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในเกมที่ซับซ้อนกว่าที่เคยคิดนี่มันเรื่องอะไรกันเธอพยายามตั้งสติแต่เสียงหัวเราะบางเบาของภากินทำให้ความกลัวและความตื่นเต้นปะปนกันในใจถ้าป้าคิดว่าเรื่องราวของธันวาจะจบง่ายๆผิดถนัดผมมีบางอย่างที่ป้าต้องรู้เขากระซิบพร้อมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดภาพบางอย่างที่ทำให้นภัสสรต้องกลืนน้ำลายหน้าจอโทรศัพท์เผยให้เห็นภาพถ่ายที่ถูกซ่อนเร้น เป็นภาพนภัสสรกับชายหนุ่มในท่าทางลับๆที่ไม่ควรจะหลุดออกมาภากินเลื่อนภาพให้ดูเรื่อยๆราวกับเล่นเกมแมวไล่หนูแล้วนี่ใครนภัสสรถามเสียงสั่นภากินยิ้มมุมปากนั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ป้ากำลังจะเจอและผมจะทำให้ป้ารู้ว่าความลับไม่มีวันถูกฝังแน่นอนในขณะที่ฝนเริ่มโปรยปรายเบาๆเสียงฟ้าร้องไกลกลอยก้องสะท้อนในบ้านหลังใหญ่ความมืดและความลับกำลังจะคลี่คลายและนภัสสรรู้ดีว่าเธอเพิ่งก้าวเข้าไปในดงอันตรายที่ไม่มีวันหวนกลับเธอจะรับมือกับความจริงที่กำลังจะเปิดเผยได้หรือไม่ใครคือภากินแท้จริงและเขาจะใช้ความมน ฮับของเธออย่างไรเรื่องราวยังไม่จบแค่เพียงนี้ สายฝนโปรยปรายลงมาช้าๆปกคลุมถนนในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำโขงนภัสสรนั่งนิ่งอยู่บนโซฟาหนังสีเข้มในห้องรับแขกแสงไฟสลัวสะท้อนกับชุดเสื้อผ้าสตินสีดำที่เธอสวมใส่ชุดคลุมสั้นที่เผยให้เห็นเนินอกลอนกล้ามเนื้อและผิวเนียนนุ่มราวกับผ้ากำมะหยี่มือเธอถือลูกอมช็อกโกแลตที่ละลายช้าๆระหว่างนิ้วเรียวปากทาลิปสติกสีแดงสดตัดกับผิวขาวนวลทำให้เธอดูเย้ายวนอย่างมีเสน่ห์ลึกลับเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้นทำให้นภัสสรตกใจแต่ไม่ลุกไปเปิดเธอรู้ว่าเป็นใครก่อนจะเปิดประตูภากินยืนอยู่ตรงหน้าในเสื้อยืดสีเทาและกางเกงยีนขาดมือ อันหนึ่งถือเอกสารบางอย่างดวงตาคมกริบเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นผมมีอะไรจะคุยด้วยเขาพูดเสียงหนักแน่นเรื่องของธันวาและบางอย่างที่ป้าควรรู้นภัสสรยิ้มเย็นชาคุณอยากได้อะไร ภากินยักไหล่แค่ความจริงและผมไม่ใช่คนที่เล่นๆเขาก้าวเข้ามาใกล้จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจร้อนบนแก้มถ้าคุณคิดจะขู่ฉันบอกเลยว่าฉันไม่กลัวนภัสสรตอบกลับอย่างท้าทายมือเรียวยาวลูบชายเดรสที่สั้นกว่าปกติเล็กน้อยเธอรู้ว่าเสน่ห์นี้คืออาวุธลับภากินหัวเราะเบาๆขู่ไม่ใช่เป้าหมายผมแค่อยากให้ป้ารู้ว่าเกมนี้ยังไม่จบง่ายๆในเวลานั้นเองเสีย ยงโทรศัพท์ดังขึ้นนภัสสรหยิบขึ้นมาเห็นข้อความใหม่ที่มาจากเบอร์แปลกคืนนี้พบกันที่ริมแม่น้ำโขงเธอเหลือบมองภาคินอย่างไม่แน่ใจหมายความว่ายังไงภากินยิ้มลึกลับป้ารู้ไหมบางครั้งความจริงก็เหมือนกับน้ำในแม่น้ำที่ลึกและอันตรายเกินกว่าจะคาดเดาภัสสรรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงขึ้นเสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาเบาๆคล้ายกับเป็นเสียงเรียกให้เธอก้าวเข้าสู่ความจริงที่ซ่อนเร้นในคืนที่มืดมิดและเปียกชื้นนี้ เรื่องราวของนภัสสรธันวาและภากินกำลังจะทวีความซับซ้อนยิ่งขึ้นเตรียมพบกับบทพิสูจน์ของความลับและแรงปรารถนาที่ไม่มีใครคาดฝัน แสงจันทร์ส่องลอดผ่านกิ่งไม้ใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำโขงที่ไหลเอื่อยนภัสสรเดินอย่างระมัดระวังในชุดเดรสผ้าชีฟองสีดำโปร่งบางที่ชายกระโปรงปลิวไหวตามลมเบาๆเผยให้เห็นเรียวขาเนียนขาวที่แต่งแต้มด้วยรองเท้าส้นสูงสีดำเงาวับสร้อยคอทองคำเส้นเล็กเลื่อนไปมาบนผิวเนียนของลำคอขาวราวกับหยาดน้ำค้างลิปสติกสีแดงสดเพิ่มความเย้ายวนให้กับริมฝีปากของเธอขณะที่เธอเดินไปยังจุดนัดพบริมแม่น้ำเสียงเท้าของใครบางคนตามมาอย่างเงียบๆภากินปรากฏตัวขึ้นในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวที่ม้วนขึ้นจนถึงข้อศอกกางเกงขายาวสีดำตัดกับผิวขาวของเขา ดวงตาคมกริบเปล่งประกายแววลึกลับพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหมายมาช้าไปหน่อยหรือเปล่าเขาพูดด้วยน้ำเสียงหยอกล้อนภัสสรยิ้มตอบรออยู่ไม่นานหรอกค่ะแต่คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้เข้าไปในหนังลึกลับสักเรื่องเลยนะภาคินหัวเราะ ถ้างั้นก็ต้องเตรียมใจรับบทต่อไปแล้วล่ะทั้งคู่เดินไปตามทางเดินเลียบแม่น้ำท่ามกลางเสียงน้ำไหลและแสงจันทร์ที่สาดส่องลงบนผิวน้ำภากินหยิบซองเอกสารจากกระเป๋าออกมาเปิดเผยภาพถ่ายและข้อความลับบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับธันวาและนภัสสรนี่คือสิ่งที่ผมรู้มาเขากระซิบธันวาไม่ได้เป็นแค่หลา นอชายธรรมดาเขามีเบื้องหลังที่ซ่อนเร้นและป้าก็ไม่ได้เป็นเหยื่อเพียงคนเดียวในเกมนี้ภัสสรขมวดคิ้วคุณหมายความว่าอย่างไรมีใครอีกภากินหันมองเธอด้วยสายตาจริงจังใช่และเวลาของเรากำลังจะหมดลงทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งในมือของนภัสสรข้อความใหม่ปรากฏขึ้นคืนนี้อย่าปล่อยให้ความลับกลายเป็นกับดักนภัสสรมองไปยังภากินด้วยความหวาดระแวงคุณรู้ทุกอย่างใช่ไหมภากินยิ้มแหย มากกว่าที่คุณคิดและผมจะช่วยให้คุณรอดจากเรื่องนี้ถ้าคุณยอมเล่นเกมนี้กับพมลภัสสรรู้สึกถึงแรงดึงดูดและอันตรายที่ปะปนกันในคำพูดของเขาความลับที่เธอซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผยและเธอจะต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังในเส้นทางแห่งไฟนี้สายลมเย็นพัดผ่านขณะที่เงามืดของอดีตและความจริงกำลังถล่มลงมาอย่างไม่อาจหยุดยั้ง